สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู่สุขคนครับ เมื่อนี้มาหาปลาครับพี่น้อง ก็เลยเอาบรรยากาศ มาฝากพี่ฝากน้องก่อน เดี๋ยวเบ็ดก็อยู่พูดหรอครับพี่น้อง อันนี้มาซิดเบ็ดมา มาตกเบ็ด ไม่รู้มันสิกินหรือว่าแต่ว่าปลาหลายหลายเลยพี่น้องเด้อเห็นไหมคุณมันขึ้นอยู่คุณปื๊บปื๊บอยู่คุณ พูดอ่ะ เออโอ้ปลาหลายคักไงมา เออถ้า ถ้ามันหมานี่โอเคเลยครับพี่น้อง ปลาไหลอีหลี เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเบิ้งมันจะขึ้นเด้อ บึ้มบึ้ม <laughs> ขึ้น เก็บภาพบรรยากาศไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาธรรมชาติมาฝาก ธรรมชาติแบบบ้านๆของซี่แหละครับ สวยงามดีครับ กับปลาอย่าง ให้ทุ่งหน้าแหละครับพี่น้องเอ้ย อันนี้เศร้า เศร้าแก่ๆครับ <laughs> เศร้าสวยๆแดดกำลังสีฮ้อน อากาศดีอยู่ดอกเมื่อนี้ก็ได้แต่ว่า ก็เลยเอาบรรธรรมชาติบรรยากาศมาฝากก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งเบ็ดน้ำกันก่อนครับ พุ่งเบ็ดไว้ แต่บอมันสิหมานหรือบ่จังได ติดตามไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อคอยเบิ้งไปน้ำกัน ว่าสิหมานบ่ เบ็ดขั้นเดียวเอามาทุ่งอยู่หรอกครับพี่น้อง เอามาทุ่งไว้ เห็นปลามันหลายขนาดว่าเขาเจ้าบอกก็เลยมาอันนั่นต้องเบิ้ง เดี๋ยวไปเบิ้งเบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง มาปลามันกินแล้วบ่ ถ้าปลากินก็สิได้ไปต้มตัวเนาะ <laughs> มดแดงก็บักหลายเนาะมดแดงก็ได้ ต้มไข่มดแดงมันแซ่บแท้เนาะพี่น้องเนาะ ไป ได้เวลาไปเบิ้งเบ็ดแล้วครับ กินบ่เนาะ กินบ่กินก็ ปล่อยมันไว้สักครู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หามันไอ้ ตึบตับมาจากตัวหนึง ต้มใส่ไข่มดแดง ตอนเที่ยงนี่แซ่บๆนะพี่น้องเนาะ สดน้ำมันฮ้อนใส่แดดฮ้อนๆเนี่ยโอ้คักอีหลี <laughs> เหลือแต่ต้นเนี่ย เหลือแต่ต้นแหละน้ำเบิด สำหรับคลิปวิดีโอนี่ก็ขอ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆได้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาดูมาส้มกัน ได้ปล่อยได้ว่างกันนี่เด้อุปกรณ์ใส่ปลากันได้ อุปกรณ์ใส่ปลา นี่นะครับขั้นเบ็ดกันเลย เบ็ดโบราณนะครับ นั่งตกเอาไอ้นั่น นี่เด้เห็นปะ นี่ เห็นนะแดดมันส่องพี่น้องเอ้ยแดดฮอดนี่เด้ขั้นนี่เด้ เพิ่งมาถึงครับพี่น้อง ปูนเห็นมันบลึ้มขึ้นพุ่น ตัวบอกไง นะเบ็ดฝรั่งใส่พุ่นนี่เนาะ <laughs> พุ่นนะขึ้นบักใหญ่ๆนึง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ